อันเกิดจากการประทุษร้าย อันละเมิดต่อกฎหมาย อันที่สอง อันละเมิดต่อกฎหมาย ละเมิดกฎหมายเนี่ยละเมิดกฎหมาย แพ่งก็ได้ อาญาก็ได้ ละเมิดกฎหมายแพ่งก็พวก เห็นภรรยากำลังร่วมประเวณีกับชายชู้ ใช่ไหมสามีเห็นก็ยิงเปี้ยงเลยศาลฎีกาบอกว่าไม่ผิด เป็นการป้องกันเกียรติยศชื่อเสียงของสามี เนี่ยป้องกันจะเป็น ละเมิดต่อกฎหมายแพ่งก็ได้ละเมิดกฎหมายอาญาก็ได้ และเป็นพยานอันตรายที่ไหม ใกล้จะถึง คำว่าใกล้จะถึงเนี่ยในทางทฤษฎีเขา บอกว่าพยันตรายนั้นจะต้องปรากฏอยู่ต่อหน้า ปรากฏอยู่เบื้องหน้าถ้าพยันตรายอยู่ห่างไกลเนี่ย เขาเรียกป้องกันอะไร เกินกว่ากรณีแห่งการจำต้องกระทำเพื่อป้องกันถูกไหมมันก็ไปเข้า69คำว่าใกล้จะถึงเนี่ยคือต่อหน้านะพยันตรายนั้นจะต้องอยู่ต่อหน้า ภาษาอังกฤษใช้ว่า face to face คำว่า face to face หมายความว่าไงเผชิญหน้าเลยอะ คราวนี้มาดูฎีกานี้ ศาลบอกว่าป้องกันล่วงหน้าก็มีได้เห็นไหมจำได้ไหมการป้องกันล่วงหน้า พี่จะปูทฤษฎีก่อน ปูพรมด้วยทฤษฎีแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูฎีกา ศาลฎีกาบอกว่าป้องกันได้ใช่ไหม ป้องกันล่วงหน้าใช่ไหมศาลฎีกาไหม แต่รู้ไหมว่าสากลไม่มีใครยอมรับเลย เพราะว่าการป้องกันล่วงหน้าเนี่ยพยันตรายมันอยู่ต่อหน้าไหมไม่ได้อยู่ต่อหน้า พี่ดูแล้วมันจะเป็นประมาทด้วยซ้ำนะเห็นไหมเอาลวดไปขึงบ่อประกาศอะกับไร่แตงโมอะไปลักแตงโมอะ อะไรอะเขาเรียกการป้องกันล่วงหน้า ปรากฏว่าเด็กก็ไปเหยียบก็ตาย แล้วศาลฎีกาก็ตัดสินทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย290ถ้าเกิดว่า เป็นคนดีใช่ไหมจำหลักได้ป่ะโดนคนดีอ้างไม่ได้แต่ถ้าโดนคนร้ายอ้างได้ แต่ถ้าทรัพย์มีราคาน้อยอ้าง69เกินสมควรแก่เหตุ ก็โดยสรุปแล้วศาลฎีกาบอกว่าการป้องกันล่วงหน้ามีได้แต่พี่อยากให้จำว่าสากลไม่มีประเทศไหนเขายอมรับ การป้องกันเนี่ยพยันตรายมันต้องปรากฏต่อหน้า ฉะนั้นถ้าเกิดว่าการป้องกันล่วงหน้าเนี่ยพยันตรายมันยังอยู่ห่างไกลเลยการเอาลวดไปขึงอย่างเงี้ยมันถือว่าเป็น น่าจะเป็นประมาทด้วยซ้ำไม่ได้ใช้ความระมัดระวัง ป้องกันสิทธิ์ ของตนใช่ไหม หรือของผู้อื่นก็ได้ งงๆนะว่าพี่สอนพวกทฤษฎีเจตนารมณ์อะไรไป
ไม่งงหรอกครับ
คือถ้าเราเข้าใจนะคือพี่จะบอกให้ว่าเข้าใจแล้วเข้าใจเลยนะทฤษฎีเนี่ย แต่ถ้าเราไปจำฎีกาเนี่ยเราก็จะได้แค่จำฎีกานะ แล้วก็พอ ฎีกาบิดมาหน่อยทำไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเราเข้าใจทฤษฎีที่พี่สอนเนี่ยมันเข้าใจแล้วเข้าใจเลย แล้วบางทีอ่านเนี่ยอย่าไปเชื่อฎีกามากเราก็แย้งเราก็จะมีความเห็นแย้งฎีกาได้เนี่ยเหมือนการป้องกันล่วงหน้าเนี่ยเห็นไหมพยันตรายอยู่ห่างไกลเลยคุณมีสิทธิ์ป้องกันได้ไง ถ้าเกิดเด็กแถวข้างบ้านเข้าไปเหยียบ ตายล่ะถูกป่ะมันก็เหมือนกับประมาทไปในตัวแล้วอะ เพราะว่าอะไรกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่ารัฐเนี่ยมีหน้าที่คุ้มครองบุคคลถูกไหม แต่ว่าในเมื่อพยันตรายมันเกิดขึ้นต่อเราอย่างเงี้ยเราไปขอความช่วยเหลือจากรัฐไม่ได้ เขาก็เลยให้สิทธิ์เราเนี่ยในการป้องกันตัวเอง ถูกไหม นี่คือเจตนารมณ์เห็นปะ ภาษาอังกฤษใช้ว่า self defense คือการป้องกันตัวเอง ป้องกันของผู้อื่นล่ะ ก็คือมีหน้าที่ในการให้เราช่วยรักษากฎหมาย ใช่ไหมสมมุติพี่เห็นคนกำลัง ชิงทรัพย์กรีดอย่างเงี้ย แต่ยังเอาไปไม่สำเร็จพี่ก็ไปช่วยพี่ยังไปช่วยต่อยอย่างเงี้ยพี่ก็มีหน้าที่ในการรักษากฎหมาย เป็นการป้องกันสิทธิผู้อื่น อันนี้เขาเรียกว่า self of another เนี่ยทฤษฎีมีแค่นี้เองหลักป้องกัน สิทธิ์อาจจะเป็นสิทธิ์ในชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงทรัพย์สินใช่ไหมป้องกันเราก็ได้เพราะว่ารัฐดูแลไม่ได้อะ ประชากรในรัฐใช่ไหมรัฐต้องดูแลประชากรแต่ด้วยความที่ประชากรเยอะบุคลากรของรัฐไม่พอ รัฐก็เลยให้สิทธิ์ในการที่เราจะต้องช่วยเหลือตัวเอง ถ้าการกระทำนั้นมันละเมิดกฎหมาย แต่ถ้าเป็นการกระทำต่อผู้อื่นเราก็มีหน้าที่ในการช่วยรัฐในการรักษากฎหมาย เนี่ยแล้วก็ละเมิดอาจจะเป็นละเมิดกฎหมายแพ่งก็ได้กฎหมายยาก็ได้เห็นไหมเมีย ร่วมประเวณี กับชู้ผัวไม่เห็นก็ยิงเปี้ยงเลยศาลบอกว่าอ้าง68ได้ ครบองค์ประกอบฐานฆ่าแต่ไปติดโครงสร้างข้อที่2การกระทำมีอำนาจกระทำ เพราะว่าอ้างป้องกันไง จำได้ไหมอำนาจกระทำ justification เนี่ยใกล้จะถึงก็คือปรากฏอยู่ต่อหน้า ถ้าการกระทำนั้นพอ เอ้ยถ้าเกิดเขียนตรงนี้ในกล้องเห็นไหม ไม่เห็นนะ เขียนตรงไหนดีอะเอาตรงนี้ เอาสี่ พอสมควรแก่เหตุ คำว่าพอสมควรแก่เหตุหมายความว่าไง จะมาชิงทรัพย์พี่บีบคอพี่ใช่ไหม บีบปุ๊บพี่พกปืนพี่ก็ยิงหัวมันตายเลย พอสมควรแก่เหตุปะ พออยู่เหรอ
ในเวลาการต่อสู้งั้นเราต้องเอาตัวรอดยิงเลย
ป้องกันทรัพย์ ต้องการเอาละเมิดทรัพย์ แต่เราไปอ้างป้องกันชีวิต balance ไหม ชีวิตกับทรัพย์ไม่ balance เกินสมควรแก่เหตุเห็นปะ แต่ถ้าชีวิต อ้างได้ ทรัพย์กับทรัพย์ ร่างกายต่อร่างกาย เขาถือมีดมันนึง จะมาทำอะไรไม่รู้จะเดินเข้ามาทำร้ายเราเรามีปืนลูกซองซัดเปี้ยงเลย มีดกับปืนลูกซอง เกิน เนี่ยคำว่าพอสมควรแก่เนี่ย เขาบอกว่าแค่พอบรรเทาผลร้าย
ต้องวิ่งไปหามีดมาแทงเหรอ หามีด เรียกว่าปืนเอาดาบปืนฟาดก็ได้มั้ง
กำหนดแฟกต์ยกตัวอย่างให้เข้าใจ คำว่าพอสมควรแก่เหตุเนี่ยหมายความว่าพอแค่บรรเทาผลร้าย ฉะนั้นที่ศาลฎีกาบอกว่าไงพยันตรายผ่านพ้นไปแล้วอ้างป้องกันไม่ได้ แต่ถ้าพยันตรายนั้นยังปรากฏอยู่ เรายังอ้างป้องกันได้อยู่ อ่ะคราวนี้มาดูฎีกา จะได้เข้าเนื้อหาเนี่ยปูทฤษฎีเดี๋ยวพี่ก็ เดี๋ยว ไปเข้าจำเป็นอะไรก็จะปูทฤษฎีให้ก่อนพอเราเข้าใจทฤษฎีแล้วมันจะง่าย ถ้าเกิดเราไปมัวท่องจำฎีกาอย่างเงี้ยไม่มีทางอะ เมื่อก่อนพี่ก็ท่องจำแต่ฎีกานะ พอข้อสอบอะไรออกมาหลอกนิดนึงเราจะไม่มั่นใจ แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจทฤษฎีแล้วเนี่ยมันจะแย้งได้ด้วย 5817/45 การที่ชาวบ้าน ขว้างปาบ้านบิดาจำเลยเห็นไหม มีพยันตรายไหม แล้วพี่จะบอกนะบางทีเนี่ยอ่านข้อสอบเนี่ย ไอ้ป้องกันกับบันดาลโทสะมันจะซ้อนๆกันอยู่ ให้ดูให้ดี ถ้าพยันตรายผ่านพ้นไปแล้วอ้างป้องกันไม่ได้ แต่อ้าง บันดาลโทสะได้ ดูฎีกานี้นะ ขว้างปาบ้านบิดาจำเลยเนี่ยถือพยันตรายเกิดขึ้นและขีดเส้นใต้พี่ก็ขีดเส้นใต้ให้ไว้แล้วมึงในชีตอ่ะเป็นพยันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายและละเมิดต่อกฎหมายจำเลยมีสิทธิกระทำการเพื่อป้องกันทรัพย์สิน เห็นไหมป้องกันทรัพย์สินของบิดา แต่พยันตรายที่เกิดจากการขว้างปาไม่ร้ายแรง ถึงขนาดใช้ปืนอาวุธยิงทำร้ายร่างกายผู้ที่ขว้างปาเห็นไหมทรัพย์กับชีวิต เกินสมควรแก่เหตุ การกระทำของจำเลยจึงเป็นการป้องกันที่ทรัพย์สินที่เกินสมควรแก่เหตุตาม69เห็นไหมฎีกานี้ตัดสินถูกต้องเลยนะ จำเลยมีความผิดฐานทำร้ายร่างกายโจทก์ร่วมจนเป็นเหตุให้โจทก์ร่วมได้รับอันตรายสาหัสโดยป้องกันเกินสมควรแก่เหตุ ศาลจะ ลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดเพียงใดก็ได้การป้องกันเนี่ยเวลาเราไปเขียนข้อสอบเนี่ย พี่ขอร้องว่าเขียนการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายด้วยนะไม่ใช่ว่าการกระทำของ นายกเป็นการกระทำโดยป้องกันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา68ไม่ใช่ ป้องกันอาจจะผิดกฎหมายก็ได้ เช่นป้องกันตาม69ป้องกัน69นี่ผิดกฎหมายนะเราต้องบอกว่าการกระทำตาม68เนี่ยต้องเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมาย พี่โดนด่าเลยนะตอนที่พี่เรียนตอนป.โทเนี่ยพี่ก็พูดว่า พี่ก็เขียนว่าพี่ก็ตอบไปนะ พี่ก็ตอบไปว่าเป็นป้องกันครับแกบอกป้องกันอย่างเดียวเหรอ อาจารย์คณิต แกบอกว่าต้องโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ย ถ้าเราเขียนว่าการกระทำเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายคะแนนจะพุ่งเลยแต่เราบอกป้องกันอย่างเดียวมันไม่ชัด เนี่ยเวลาไปเขียนข้อสอบเราต้องเขียนภาษาให้มันถูกต้อง เพราะว่าป้องกันก็69ก็ป้องกันแต่ป้องกัน69เกินสมควรแก่เหตุผิดใช่ไหมเพราะกฎหมายบอกว่าศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดเพียงใดก็ได้แสดงว่าผิดกฎหมายแล้วไม่อ้างอำนาจกระทำไม่ได้ ศาลจึงลงโทษเท่าใดก็ได้ ฉะนั้นเขียนนะ68เนี่ยคือการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมาย ฎีกาปี 44 ก่อนเกิดเหตุขณะอยู่ในงานเลี้ยงที่บ้านปอผู้ตายกับจำเลยมีเหตุทะเลาะวิวาททำร้ายกันเรื่อง เล่นการพนันไฮโลแต่มีคนห้ามไว้และให้จำเลยกลับจำเลยจึงขับรถจักรยานยนต์ออกไปจากบ้านปอเพื่อกลับบ้าน อันนี้ก็ไฮไลท์มัน ต่อมาผู้ตายได้ตามออกไป ซึ่งแสดงว่าผู้ตายตามไปหาเรื่องเห็นไหม ตามไปหาเรื่องนี้อ้างได้ว่าก่อเหตุขึ้นก่อน อ้างป้องกันไม่ได้นะ จำไว้เลยว่าก่อเหตุขึ้นก่อนอ้างป้องกันไม่ได้อ้างบันดาลโทสะก็ไม่ได้เพราะเป็นฝ่ายก่อเหตุก่อนเนี่ยเห็นไหม ซึ่งแสดงว่าผู้ตายตามไปหาเรื่องจำเลย หาเรื่องเขาอะ จนเกิดเป็นคดีนี้การที่ผู้ตายตามไปทันจำเลยระหว่างทางพร้อมกับพูดทำนองว่า ตายไปข้างหนึ่งเห็นไหมเขาไปหาเรื่องเขาก่อนอะ และเข้าไปชกต่อย ปรากฏว่าเป็นพยานอันตรายที่เกิดขึ้นต่อฝ่ายจำเลยด้วยซ้ำใช่ไหม ผู้ตายไปหาเรื่องก่อนอะ ฝ่ายจำเลยก็มีสิทธิ์ที่อ้างป้องกัน เนี่ยแล้วเข้าไปชกต่อยแล้วชักมีดออกมาข้างหลังจะแทงทำร้ายจำเลยก่อนเช่นนี้ จำเลยย่อมมีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวเองได้ ศาลยกฟ้อง เพราะการกระทำของจำเลยไม่มีความผิด เนี่ย ถึงแม้จำเลยจะแย่งมีดจากมือผู้ตาย ได้แล้วก็ใช่ว่าพยันตรายที่ จะเกิดแก่จำเลยจากผู้ตายได้ผ่านพ้นหรือสิ้นสุดไปเพราะว่าอะไรแย่งมีดมาได้ก็จริงอ่ะมันอาจจะแย่งกลับไปก็ได้แสดงว่าพยันตรายยังปรากฏ ต่อหน้าอยู่ ยังไม่ผ่านพ้นไปเลย พี่บอกแล้วว่าอ้างป้องกันเนี่ยคำว่าใกล้จะถึงเนี่ยต่อหน้า face to face ก็คือว่าลักษณะเผชิญหน้าอันนี้มันยังเผชิญหน้าอยู่ แต่ถ้าคนร้ายวิ่งหนีไปแล้ว พยันตรายผ่านพ้นไปยัง ผ่านแล้วอ้างป้องกันได้ไหม ไม่ได้แต่การที่มาหาเราเรื่องเราก่อนเป็นการข่มเหงเราไหม ข่มเหงตามไปตีหัวมันได้นะอ้างบันดาลโทสะได้ เนี่ยดูข้างๆที่พี่เขียนข้อสังเกต เนี่ยหลักป้องกันไม่ต้องหลีกเลี่ยงก่อน คำว่าไม่ต้องหลีกเลี่ยงก่อนก็มาจากหลักธรรมะย่อมไม่ต้องอ่อนข้อต่ออธรรม ก็คือถ้าเขามาหาเรื่องเราเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องวิ่งหนี เขามาหาเรื่องเราเราอยู่นิ่งๆเนี่ยแล้วเราต่อยเขาได้สวนเขาได้ มาจากหลักเนี่ยธรรมะย่อมไม่ต้องอ่อนข้อต่อธรรม อาจกระทำในรูปแบบตอบโต้ก็ได้เช่นต่อยเรามาก่อนเราต่อยคืน ก่อเหตุขึ้นก่อนอ้างป้องกันไม่ได้ เห็นไหมคดีเนี้ยปี44เนี่ยบอกก่อเหตุขึ้นก่อนศาลบอกว่า คุณจะไปอ้างป้องกันไม่ได้ฝ่ายผู้ตายแต่ฝ่ายจำเลยอ่ะที่ถูกไปหาเรื่องอ้างได้เพราะเป็นพยานตายที่เกิดขึ้น แล้วก็อันต่อมาสมัครใจวิวาทต่อสู้ ด่ากันอย่างนี้ได้ไหมสมัครใจวิวาท ไม่ใช่นะคำว่าสมัครใจวิวาทต่อสู้เนี่ยต้องเป็นการท้าให้สู้ เช่นเฮ้ยมึงต่อยกูไหม เป็นท้าเขาให้มาสู้กันแต่ถ้าเป็นแค่ด่ากันแล้วไปต่อยเขาเนี่ยอ้างป้องกันไม่ได้นะ ไม่ใช่การสมัครใจวิวาทต่อสู้นะ คำว่าสมัครใจวิวาทต่อสู้ก็คือต้องท้าให้สู้ แต่ถ้าเป็นแค่ด่าโต้เถียงกันเนี่ยแล้วก็ไปต่อยเขาก่อนเนี่ยอ้างป้องกันไม่ได้ ต่อมาพยันตรายผ่านพ้นไปแล้ว อ้างป้องกันไม่ได้ก็มันไปติดตรงนี้ไงเห็นไหมต้องใกล้จะถึง ฉะนั้นพยันตรายผ่านพ้นไปแล้วก็อ้างป้องกันไม่ได้พยันตรายต้องปรากฏอยู่ต่อหน้า อ้างได้ตราบเท่าที่พยันตรายนั้นยังปรากฏอยู่ อย่างไรก็ตามพยันตรายผ่านพ้นไปแล้ว อ้างป้องกันไม่ได้แต่ก็อ้างบันดาลโทสะได้เพราะถือว่าการที่เรามาทำอย่างนั้นเป็นการ ข่มเหงเรา ก็ได้รับคุณตามมาตรา72ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดเพียงใดก็ได้เห็นไหม จำไว้ว่าพยันตรายผ่านพ้นไปแล้วไม่มีพยันตรายแล้วอ้างป้องกันไม่ได้ แต่การกระทำอย่างนั้นแหละ ข่มเหงเราอะ เราก็อ้างบันดาลโทสะได้ ป้องกันโดยพลาดก็มีได้ใช่ไหมที่รู้ๆกันอะ อ้างป้องกันปุ๊บแม่งกระสุนทะลุพลาดไปโดนผู้อื่น68ก็โอนเหมือนกัน ป้องกันเนี่ยต้องเป็นการกระทำต่อผู้ก่อภัย ใช่ไหมถ้าไปทำต่อผู้เสียหายเนี่ยมันเรื่องจำเป็น แล้วจำเป็นเนี่ยถ้าเกิดว่าชีวิตกับชีวิตเนี่ยก็ไม่ใช่พอสมควรแก่เหตุนะ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังจำเป็นนิดนึง ป้องกันเนี่ยถ้าชีวิตกับชีวิตพอสมควรแก่เหตุทรัพย์กับทรัพย์พอสมควรแก่เหตุแต่จำเป็นเนี่ยชีวิตกับชีวิตอ้างจำเป็นไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราไปกระทำต่อผู้เสียหายเขาไม่ได้มีความผิดอะไรเลยอ่ะ เช่นกฤษเนี่ยเอามือเอาปืนเนี่ยมา จ่อที่หัวพี่ แล้วบอกให้พี่เนี่ย ยิงดิว ชีวิตพี่กับชีวิตดิว ถามว่า พี่ก็ทำต่อดิวเนี่ย ดิวมีความผิดอะไรไหมดิวเขาผิดอะไรไหม เขาไม่ได้ก่อภัยอะไรกับพี่เลย แล้วพี่ก็โดนบังคับจากภายนอกใช่ไหม67มันมี2วรรค เอ้ย2อนุ อนุแรกเนี่ยจะเป็นการ บังคับจากภายนอก อันที่2จะเกิดจากการตัดสินใจของเราเอง เขาเนี่ยกิจเนี่ยเอาปืนมาจ่อหัวพี่บอกยิงดิวถ้าไม่ยิงเองตาย เนี่ยชีวิตกับชีวิต อ้างจำเป็นไม่ได้นะ เขาเรียกจำเป็น เกินกว่ากรณีแห่งการจำต้อง อันน่ะมาตรา69เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็น กิจเนี่ย จะเอาปืนจ่อหัวพี่ บังคับให้พี่เอาไม้เบสบอลเนี่ยตีหัวดิว อันนี้ ชีวิตกับ ร่างกาย อันนี้อ้างจำเป็นได้ จำไม่ได้ว่าถ้าเท่ากันนะอ้างไม่ได้เพราะดิวไม่ได้เป็นฝ่ายผิด แต่เนี่ยเพื่อรักษาชีวิตเราแต่เราเข้าไปทำร้ายร่างกายผู้อื่นเนี่ยมันอ้างจำเป็นได้